สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยามกลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายนชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ ดวงวันนี้จะเป็นดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2565 ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไร ก่อนอื่นเลยจันขอเริ่มต้นสำหรับพลังงานหลักนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารสิ่งใดให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เริ่มต้นที่ใบที่ 1 The Chariot นะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเกณฑ์อาจจะมีโอกาสเดินทาง อาจจะมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้า หรือจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเดินทาง การทำงาน การติดต่อ การเจรจา จะดีมากๆในเดือนนี้สำเร็จราบรื่นทุกประการ และเป็นเดือนที่คุณจะได้รับงาน หรือจะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญ ตำแหน่งสำคัญสำคัญเข้ามาในช่วงเดือนนี้ จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณมี passion เป็นพิเศษ มีความตั้งใจ มีความมุมานะ มีความขยันอยากที่จะ active ตนเองขึ้นมามากๆ ดังนั้นใบแรกเนี่ยบอกถึงพลังของตนเองนะคะ บอกถึงอำนาจบารมีที่จะมีนะคะสำหรับใบที่2 2เหรียญจะมีเกณฑ์มีโชคเข้ามา2ทางนะคะ อาจจะเป็นทั้งงานประจำ อาจจะเป็นรายได้เสริมเข้ามาจากอาชีพเสริม หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการทำสองสิ่งสองอย่าง แล้วดีทั้งคู่นะคะสำหรับใครที่กำลังวางแผนในเรื่องการขยับขยายธุรกิจนะคะ มีโอกาสทำได้นะ ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะของการที่ต้องบริหารจัดการทางด้านการเงินที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เริ่มลงทุนหยิบจับนะคะทำธุรกิจกับต่างประเทศจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ สำหรับใบที่3นะคะ พลังงานใบที่3 4ถ้วยค่ะ คือจะเป็นความรู้สึกอย่างนี้ค่ะ เต็มตื้นในใจ มีโอกาส มีความสำเร็จดีอยู่แล้ว จะมีโอกาสพิเศษเข้ามา เรียกได้ว่ามีโชคแบบฟลุกๆ มีโอกาสแบบที่เราไม่ได้ตั้งตัวไว้ก่อนเลย โอกาสดีมีมาถึง โอกาสแห่งการได้เลือก นะคะ เป็นจุดจังหวะของการตัดสินใจที่ดี โดยเฉพาะใครก็ตามที่ยังว่างอยู่ยังโสดอยู่นะคะ จะมีเกณฑ์มีคนมายื่นใบสมัครนะคะ จะมีเกณฑ์มีคนอยากจะมาขอสานสัมพันธ์หรือเริ่มต้นความรู้สึกใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นโอกาสดีนะอาจารย์มองว่าอย่างนั้น เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ passion ในตัวเองสูงมากๆนะคะ หยิบจับทำอะไรค่อนข้างมีความโดดเด่น นะ เป็นที่หมายตาต้องใจ นะคะ มีโอกาสที่จะได้เลือกหลายๆอย่างในชีวิต ซึ่งพฤศจิกายนนี้จะเป็นโอกาสทั้งเลือกการเงิน เลือกการงาน เลือกความรักนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในดวงชะตานะ ต้นทุนบุญกุศลมาดีแล้วจันขอเปิดสำหรับพื้นดวงกันต่อเลยนะคะ พื้นดวงชาวลัคนาราศีพฤษภ เดือนนี้จะเป็นเช่นไร เริ่มต้นที่ใบที่1กันเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนนี้จะได้รับความยุติธรรมที่คุณรอคอยอยู่ หรือใครทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมายนะคะ เกี่ยวข้องกับคดีความเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้รับความโชคดีจะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือการทำธุรกิจการค้าในเดือนนี้ปลอดภัยหายห่วงค่ะ มีเกณฑ์ที่อาจจะมีเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเซ็นสัญญาทำธุรกรรมทางด้านการเงิน หรือมีโอกาสของการเจรจาในเรื่องธุรกิจการค้าที่สำคัญสำคัญเข้ามาในเดือนนี้ แต่ก็มีเกณฑ์ทำได้ดี คุณเป็นคนที่ตัดสินใจหรือคิดอะไรก็ตามในเดือนนี้อย่างรอบคอบเป็นที่สุดนะคะ เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร เป็นคนที่ตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นคนที่มีความชัดเจน ดังนั้นเนี่ยอำนาจในการตัดสินใจ อำนาจในการต่อรองเดือนนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ สำหรับใบที่2เลยนะ ใบที่2ทางด้านการเงินกระดุมพระทรัพย์สินเงินทอง จะมีโอกาสเติบโตขยับขยายหรือการเงินมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น หรือสำหรับใครที่จะ ตั้งใจเอาไว้ว่าจะขยับขยายหรือลงทุนเพิ่มเติมมีเกณฑ์สูงมากๆในเดือนนี้นะคะ สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ว้าว มีเกณฑ์ได้โชคดีจากผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ได้รับการ support สนับสนุนจากผู้ใหญ่ อาจจะเป็นมาด้วยเรื่องของการเงิน มาด้วยเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือมาด้วยเรื่องการ support ในเรื่องการลงทุน หรือสำหรับคนที่ทำงานประจำนะบอกเลยว่าเดือนนี้จะมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่เมตตา ให้ความช่วยเหลือหรืออนุเคราะห์เป็นพิเศษสำหรับคนที่ทำงานกับหุ้นส่วนคู่ค้า สุดปังนะคะ คู่ค้าดีหุ้นส่วนดีทำงานด้วยกันจะมีเกณฑ์สนับสนุนกันในเรื่องความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงินนะ สำหรับพันธุค่ะ เดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะ เช่น การเดินทางไปทำบุญร่วมกันกับครอบครัว การเดินทางกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่บุปการีที่อยู่ต่างจังหวัด หรือจะเป็นในลักษณะของการที่นำข่าวดีนะคะ เป็นนำข่าวดีหรือความสำเร็จเข้ามาในบ้านในครอบครัวนะคะ สำหรับลูกน้องบริวารดีมากๆ เดือนนี้ทำงานดี ผลงานดีนะคะ แล้วก็ช่วย support สนับสนุนการงานเราดีมากๆ สำหรับเรือนอริค่ะ ความหนักใจคือทำหลายอย่างหลายสิ่งเลย นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ เป็นช่วงจังหวะที่ต้องดูแลหลายโปรเจกต์หลายงาน หรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะที่รอคอย ผลลัพธ์ รอคอยออกดอกออกผลสำหรับโปรเจกต์งานที่เราลงทุนเอาไว้แบบนี้เป็นต้นนะคะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่คุณค่อนข้างที่จะได้รับข่าวดีนะคะแล้วก็เป็นทางด้านบวกมากกว่าลบนะเพราะว่าเห็นไหมคะเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยพอคุณหยิบจับทำอะไรก็ตามเนี่ยกระดุมพาทรัพย์สินเงินทองบอกว่ามันจะมีโอกาสเติบโตในเรื่องธุรกิจพอเรือนอริคุณกำลังกังวลใจแต่เชื่อไหมคะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนนี้หยิบจับทำอะไรเนี่ยมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะ ปัตตนิการเจรจาค่ะรู้วิธีการปรับเปลี่ยนหรือหาโอกาสหาช่องทางที่ดีสำหรับตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดคนการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆอย่างเก่งและชาญฉลาด คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเพราะงานเยอะค่ะต้องปรับตัวหรือต้องมีการจัดสรรเวลาที่มีความเหมาะสมแต่คุณก็ทำได้ดีนะคะสำหรับปัตตานีอีกทางหนึ่งคือในเรื่องความรักค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะสำหรับใครที่เป็นพ่อแง่แม่งอนทะเลาะกันบ่อย เดือนนี้จะเป็นอะไรที่ปรับตัวเข้าหากันมากยิ่งขึ้นพูดคุยกันเข้าใจนะคะสำหรับโรคาพยาธิช่วงนี้จะระวังในเรื่องของการปวดเข่าปวดข้อนะคะปวดกระดูกหรือกล้ามเนื้อ สำหรับสุภาเองบอกว่าดวงดี มี โอกาสที่ผู้ใหญ่สนับสนุนอาจจะมีคนอิจฉาริษยา หรืออาจจะมีคนที่ คิดไม่ตรงกับเรา นะคะดังนั้นสิ่งที่คุณทำหากคุณมองว่า มันดีแล้วมันถูกต้องแล้วต้องยึดความถูกต้อง นะคะคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมเสมอ หรือเดือนนี้บางคนก็จะมีเกณฑ์การได้ตัดสินใจ หรือการเคลียร์ปัญหานะคะอาจจะเป็นความไม่เข้าใจกันในหน่วยงานในองค์กร คุณอาจจะเป็นคนที่ต้องตัดสินใจแก้ไขปัญหานั้นนะคะแต่คุณทำได้ดีเพราะว่าทุกคนจะยอมรับในความเก่งและความสามารถของคุณมากๆเวลาที่คุณพูดอะไรออกไปนะชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดเยอะ นะคะพูดน้อยแต่ต่อยหนักพูดน้อยแต่มีเหตุมีผลนะคะ กรรมอาชีพการงานนะคะ ทำงานได้ดีสิ่งไหนที่เริ่มต้นใหม่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีในชีวิตดังนั้นใครที่สมัครงานนะคะหรือใครรอคอยในเรื่องการงานการเรียนอยู่หรือลงทุนอะไรไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะขอให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะแล้วก็ให้ความสำเร็จเข้ามาไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการ หรือผลงานของคุณนะคะเรือนลาภะค่ะช่วงนี้ถ้าเป็นในด้านของโชคลาภที่มาจากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ คุณอาจจะเขาเรียกว่าต้องเปิดดวงชะตาหน่อยเปิดดวงชะตายังไงอาจารย์ทำบุญทำทานค่ะเป็นเงินต่อบุญ เรามีโอกาสได้ให้ได้ความช่วยเหลือผู้อื่นทานบารมีต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการทานบารมีกับมูลนิธิต่างๆนะคะที่เดือดร้อน ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะบริจาคโลงศพผ้าห่อศพ อานิสงส์ของการทานบารมีจะช่วยทำให้คุณเปิดดวงนะคะเป็นเงินต่อบุญเข้ามายิ่งให้ยิ่งได้นะคะ สำหรับเรือนวินาศค่ะหมดเคราะห์หมดโศกนะที่ผ่านมามันค่อนข้างหนัก นะคะแต่มันมีเกณฑ์จะเคลียร์จบได้ใครที่มีปัญหาการงานคาราคาซังคุยธุรกิจไม่ลงตัวเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีใครที่ติดขัดมีปัญหาสิ่งใดเอาไว้เดือนนี้จะเป็นการแบบว่าเคลียร์ทุกอย่าง นะคะใครที่ถูกเอารัดเอาเปรียบเดือนนี้จะได้รับความยุติธรรมทั้งหมด นะคะใครที่ถูกแบบว่าเหมือนกดดันควบคุมหรือโอกาสก้าวหน้า มีอุปสรรคปัญหาเดือนนี้จะเปิดช่องทางเปิดดวงสำหรับตนเองดังนั้นเนี่ยอาจารย์ถึงบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนนี้เริ่มต้นด้วยบุญกุศล จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะหาโอกาสไปทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือบูชา ใครที่มีโอกาสได้ไปขอพรองค์พระพุทธชินราชจะดีมากๆนะคะจะเป็นพรอันประเสริฐหนุนนำให้คุณชนะอุปสรรคต่างๆแล้วก็สำเร็จลุล่วงในสิ่งที่คุณปรารถนาทุกประการนะคะ สำหรับไพ่ใบสรุปเห็นไหมคะ The World ค่ะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะอำนวยอวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะแล้วก็จะมีข่าวดีโดยเร็วไวด้วยสำหรับใครรอคอยข่าวดีในเรื่องการเงิน นะคะรอคอยข่าวดีในเรื่องการงานรอคอยข่าวดีจากคู่รักคู่ครองจะมีเกณฑ์สมหวังนะ อาจารย์ขอเปิดต่อสำหรับการเจาะลึกในด้านการงานนะคะ การงานว้าวเรียกได้ว่าได้รับการ support เต็มที่ช่วงนี้สบายใจนะถึงแม้ว่างานจะเยอะแต่ก็ดูเหมือนคุณจัดการมันได้ในทุกๆอย่าง เป็นการวางแผนหรือเป็นการที่เซตระบบชีวิตตนเองที่ดีมากยิ่งขึ้น มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์การทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน นะคะอาจจะเป็นงานโปรเจกต์เล็กโปรเจกต์ใหญ่หรือเป็นโปรเจกต์งานที่ คุณอาจจะต้องได้ดูแลช่วยผู้อื่นหรืออาจจะเป็นโปรเจกต์ทั้งงานประจำงานเสริมเข้ามาโดยเฉพาะใครเป็นฟรีแลนซ์นะคะเดือนนี้จะสุดปังมากๆนะคะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมายก็ดีมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางไปติดต่อการค้าการเจรจาหรือใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อต่างประเทศจะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีเกณฑ์การเรียนต่อมีเกณฑ์การศึกษา อาจจะเป็นการศึกษาต่อยอดในสิ่งที่มาเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ในเรื่องการงานนะคะอาจจะถูกส่งตัวไป take course เรียนเพิ่มเติม นะคะหรืออาจจะเป็นตัวคุณนะคะต้องไปดูงานต้องไปติดต่อประสานงานมากยิ่งขึ้นแต่คุณก็ทำได้ดีค่ะดังนั้นนอกจากที่จะขอพรในเรื่องความสำเร็จทางด้านการเจรจาแล้ว ขอพรท่านด้วยในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับใครที่กำลังลงทุนหรือกำลังทำโปรเจกต์อะไรสำคัญสำคัญในช่วงจังหวะนี้ขอพรการงานการเงินโภคทรัพย์เงินทองนะคะคุณจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ อาจารย์ขอเปิดต่อสำหรับไพ่คำแนะนำด้วยไพ่สามก๊กนะคะ ใบที่1กันเลยค่ะ เดือนนี้ต้องลุกขึ้นมาแข็งแรงนะคะ เข้มแข็งอดทน ที่ผ่านมาเราเหนื่อย เราเจออุปสรรคเยอะ อาจารย์ให้กำลังใจว่าเดือนนี้เข้มแข็งสิ่งดีๆกำลังรอคอยคุณอยู่ คุณจะได้รับการเติมเต็มหรือ support ให้คุณน่ะ strong มากยิ่งขึ้น ตัวเราเองก็ต้อง strong ค่ะ หลุดพ้นจากพันธนาการต่างๆ ไม่งั้นเราจะโตไม่ได้ คิดในกรอบมากจนเกินไปมันก็จะปิดกั้น มองหาหรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาต่อยอด ในเรื่องการเรื่องงานก็จะดียิ่งขึ้น เอาความล้มเหลวนั้นนะคะ เป็นความกลัว เป็นความกลัว เพราะเมื่อเรามีความกลัวสักนิดหนึ่งเนี่ย เราจะระแวดระวังมากยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ผิดพลาดเหมือนในอดีต หรือป้องกันนะคะ ปัญหาที่จะเกิดขึ้น ประคับประคองสถานการณ์ตนเอง ทั้งทางด้านการงานการเจรจา ให้สำเร็จลุล่วงนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าบางที มือที่มองไม่เห็นหมายความว่า ตัวเราเองนั้นเดือนนี้ดวงค่อนข้างที่จะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่หรือคน support เยอะหรือผลงานโดดเด่น นะคะ อาจจะไม่ถูกตาต้องใจใครบางคนอยู่บ้างนะคะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาทำให้คุณเกิดปัญหา เพราะเดือนนี้คุณดวงแข็งดวงดี ใครคิดเอาเปรียบหรือมาทำให้คุณเกิดปัญหาอาจารย์บอกเลยว่ายากมากนะคะ ขอคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองคนดี ชาวลัคนาราศีพฤษภให้ประสบความสำเร็จนะคะ ดีแล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สำหรับในเรื่องการเงิน มีบางอย่างที่อยากได้ คืออยากได้อะไร หลายๆอย่างอะช่วงเนี้ยเป็นช่วงของการที่โปรเจกต์เต็มหัวไปหมด อยากทำ อยากทำนั่น อยากทำนี่ อยากจะลงทุน อยากจะขยับขยาย หลายอย่างนะคะ เอาเป็นว่าให้หยิบจับทำอะไรที่มันค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มแห่งความสำเร็จ นะคะ เลือกอันที่เรามีความรู้สึกมั่นใจที่สุดก่อน นะคะ หรือบางคนจะมีเกณฑ์การเสียเงินไปกับความรัก อันนี้ต้องระมัดระวัง นะคะ เสียเงินไปกับความรักหรืออาจจะมีคนเข้ามานะคะ เข้ามาคาดหวังในเรื่องผลประโยชน์ ในเรื่องเงินทองหรือมาเป็นภาระหัวใจ ภาระกำลังทรัพย์สำหรับคุณนะ ใครก็ตามที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้โดยเฉพาะคนโสด ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระแวดระวังตัวเองนิดนึง สำหรับใบที่2อย่างที่บอกว่ามันก็อาจจะมีทั้งในส่วนที่เรา ดูแลเขา เขาดูแลเรา นะคะ เงินเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการ support จากผู้ใหญ่ ตำแหน่งดี ส่วนที่2มาจากการ support จากความรักคู่รักคู่ครอง นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเรานี่แหละ อย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยเสียทรัพย์ไปกับ การดูแล การ take care ความรักหรือให้ความสำคัญกับในเรื่องความรัก การเงินค่อนข้างลงตัวช่วงนี้ ใช้จ่ายอะไรค่อนข้างมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะ ถ้ามองในมุมของโดยส่วนตัวนะการใช้ชีวิตประจำวันอาจารย์มองว่าไม่น่าห่วง แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการลงทุนอะไรก็ตาม เข้ามาในช่วงจังหวะเนี่ยทำได้ไหมทำได้ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์แต่ขอให้ตัดสินใจให้มันชัวร์ที่สุดนะคะ ขอให้คำแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องการเงินค่ะ คือการเตรียมความพร้อม ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะต้องลงทุนทำอะไรหลายอย่าง คุณต้องเตรียมในเรื่องการเงินให้ดีนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่มีคนคอยช่วยเหลือ เหมือนกับว่าเขารู้หรือผู้ใหญ่รู้ว่าคุณกำลังมีปัญหาหรือเดือดร้อนเรื่องอะไรนะคะ ก็จะเข้ามา support หรือให้กำลังใจนะคะ หรือ support กันในเรื่องของโครงการโปรเจกต์การเงินการลงทุน แล้วก็เงินต่อบุญคำว่าขาดแคลนเนี่ยอาจารย์จะสอดคล้องกับตำแหน่งเรือนลาภะที่บอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณให้ทานบารมีนะคะ เป็นเงินต่อบุญ ผลบุญผลกุศลนี้จะตอบแทนกลับคืนมาร้อยเท่าพันทวีคูณนะคะเผื่อแผ่เห็นไหมคะ ยิ่งให้ยิ่งได้จริงๆค่ะเดือนนี้ทำคุณแล้วจะให้คุณเยอะแยะนะคะ ปัญหาถาโถมที่ผ่านมา อะไรก็ตามที่เป็นเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดเอ่ยหรือปัญหาต่างๆที่ผ่านมาขอให้เป็นกำลังใจขอให้เป็นบทเรียนหรือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องพึงระวังปัญหาต่างๆ ดังนั้นการใช้เงินอย่างที่บอกว่าเพิ่งฟื้นตัวการใช้เงินก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องมีความระมัดระวังอยู่นะคะ มาดูต่อในเรื่องการเรียนการศึกษานะ มาดูต่อทางด้านการเรียนนะคะ เดือนนี้มีงานเยอะ มีโปรเจกต์งานเยอะ การบ้านเยอะนะคะ ดังนั้นต้องจัดสรรเวลาชีวิตให้ดีมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ค่ะ ช่วงนี้จะหงุดหงิดง่ายโมโหง่าย ใครพูดอะไรก็มีเกณฑ์ไม่เข้าหูนะ แต่อย่างหนึ่งที่ดีคือคุณเป็นดวงลูกรักนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ให้ความรู้ให้โอกาสที่ดีทำให้คุณสามารถที่จะคือพอติดขัดมีปัญหาขอคำแนะนำได้นะคะ อาจารย์หรือครูบาอาจารย์เนี่ยหรือผู้รู้เนี่ยจะช่วยเหลือหรือ support คุณดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนการศึกษาเป็นว่าในสถานการณ์การเรียนค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ระวังในเรื่องอารมณ์นะคะสำหรับความรักคนโสดนะคะไพ่หัวกลับขึ้นมาทันทีแฮงแมนนะ ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าระวังคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรจากเรานะคะ แล้วก็คนที่บอกว่า เอ๊ะทำไมช่วงที่ผ่านมาเราเป็นโสดนานจังเลยอาจารย์ ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลย บอกเลยนะเดือนนี้นะคะ The Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วเนี่ย เวลาอันเหมาะสมนะคะ อย่าเร่งรีบอย่าเร่งจังหวะ คุณบอกว่ายิ่งวิ่งหามันยิ่งห่างออกไปใช่ค่ะแต่พอคุณหยุดนิ่งโฟกัสที่ตัวเองโฟกัสที่การงานความรักดีๆกลับจะเข้ามาง่ายๆนะคะเรียกได้ว่าใจเย็นๆนะช่วงนี้บางคนจะว้าวุ่นไปกับในเรื่องความรักเยอะเห็นไหมคะ พอเราอยู่นิ่งๆสวยๆอยู่นิ่งๆหล่อๆเนี่ยนะคะความรักดีๆก็วิ่งเข้าหาเราโดยไม่ทันตั้งตัวอย่างที่บอกว่าความรักดีๆก็มีเข้ามา หรือบางคนช่วงนี้จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ต้องตัดสินใจการเลือกค่ะ เพราะมีตัวเลือกดีๆเข้ามาเยอะเลย นะคะไม่ต้องรีบร้อนค่ะ คนไหนที่เข้ากับเราคนไหนที่ดูแล้ว ไลฟ์สไตล์คล้ายๆเราอยู่กันแล้วมีความสุขพูดคุยกันได้รู้เรื่อง นะคะให้เลือกคนที่เขารักเราแล้วก็จริงใจกับเราแล้วก็รักในความเป็นเรานะคะอย่ารักเพราะว่า เขาจะเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงเราทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นทุกข์หรือเราต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อเขาอ่ะมันทุกข์เพราะมันจะทำได้ไม่นานแต่ให้รักคนที่เขาเรียกว่า รักในความเป็นเราปรับตัวเข้าหากันได้ง่ายแล้วก็หนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันอะไรแบบนี้นะคะเป็นคู่คิดที่ดีเป็นคู่ที่คอยเคียงข้างเราดีกว่าเพราะว่าคุณเองเนี่ยคุณเป็นคนที่ เวลามีความรักคุณคาดหวังค่อนข้างสูงเลยนะคะคาดหวังในทุกความสัมพันธ์เพราะคุณเป็นคนจริงจังจริงใจนะคะ มาดูต่อสำหรับคนมีคู่นะคะคนมีคู่ช่วงนี้สบายสบายนะคะ ปัญหาความรักไม่ค่อยมีแต่มีปัญหาในเรื่องว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กัน นะคะ ทำงานเยอะแบบว่าต่างคนต่างยุ่งวุ่นวายอะชีวิตนะคะ งานเยอะทั้งคู่ แต่ความรักไม่น่าห่วงหรอกเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ต่างคนต่างมีเรื่องยุ่งๆที่ต้องจัดการหรือเอาอย่างนี้นะคะมันเป็นคำว่าต่างคนต่างมีปัญหาให้เป็นที่ปรึกษาให้กันและกันค่อยๆประคองกันไปนะคะช่วยกันแก้ไขปัญหาแล้วทุกอย่างมันก็จะลงตัวความคิดหัวเดียวกระเทียมลีบบางทีมันก็อาจจะเจอทางออกไม่ได้รวดเร็วนักแต่ถ้าช่วยกันนะคะช่วยกันหาทางออกก็จะดีขึ้นนะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเดินทางบ่อยชีพจรลงเท้านะคะช่วงนี้หรืองานเยอะค่ะภาระความรับผิดชอบเยอะแต่ก็มีคู่รักหรือคนรักคู่รักคู่ครองนะคะที่คอย support กันคอยเคียงข้างกันโดยตลอดนะคะเป็นที่พึ่งเป็นกำลังแรงใจให้กัน นะเป็นที่ปรึกษาและช่วยทำให้สถานการณ์ต่างๆที่ยากเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ช่วงเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีหลายโปรเจกต์ที่ต้องได้ทำ นะคะมี passion ในตัวเองมากขึ้นกว่าเดือนที่แล้วกว่าเดือนที่ผ่านๆมาคุณมีความรู้สึกว่าอยากจะเคลียร์ปัญหาหรืออยากจะ โฟกัสในเรื่องของการงานให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น นะคะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็บางคนนะสำหรับคนที่มีลูกหลาน เดือนนี้ ลูกหลานของคุณเนี่ยกำลังทำในเรื่องสำคัญสำคัญอยู่ เช่นอาจจะได้งานใหม่ หรือมีโปรเจกต์งานสำคัญสำคัญเข้ามา แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เขาสามารถทำได้ดีนะคะอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอแนะนำต่อนะคะสำหรับดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภ ด้วยไพ่ออราเคิลนะคะ เริ่มต้นที่ใบที่1กันเลยค่ะ อย่ามัวเครียดคนเดียว มีอะไรก็ตามเนี่ยปรึกษาหารือคนที่เขารู้กว่า นะคะ คนที่เขามีประสบการณ์มากกว่า ก็จะช่วยคุณได้เยอะค่ะ จะได้ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์หรือติดลบนะคะ เริ่มต้นจากข้อมูลที่ดีประกอบการตัดสินใจจะทำให้คุณคลายเครียดหรือคลายกังวลมากยิ่งขึ้น แล้วก็อย่าอุดอู้ เปิดสิ่งแวดล้อมใหม่ๆให้กับตนเองนะคะ หรืออาจจะเป็นการเดินทางใหม่ๆ หรือทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิต ให้กับตนเองบ้างก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะ อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้เปิดโลกทัศน์ได้มากขึ้นนะคะสำหรับใบที่2เห็นไหมคะเป็นในลักษณะของความคิดมาก ดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภอย่าคิดมากเดือนนี้นะคะ สิ่งไหนก็ตามที่ทำอยู่นะอาจารย์ว่ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงทางด้านการเงินการทองโภคทรัพย์มีดวงจะมีโชคก้อนโตเข้ามา การเจรจาการติดต่อประสานงานราบรื่นดีนะคะเรียกได้ว่าการงานเนี่ยอาจารย์ไม่ห่วงเลยนะคะ ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์ค่ะ ท่านจะสรุปดวงชะตาชีวิต ชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างไรบ้างนะคะ ใบที่1กันเลยค่ะ ควบคุมสถานการณ์ต่างๆให้ดี เปลี่ยนจากสงครามให้เป็นการควบคุมให้เป็นสันตินะคะ รู้อยู่ว่าอาจจะมีคนที่คิดเห็นไม่ตรงกันกับเรา หรืออาจจะมีเกณฑ์การประชุม การไฟอะไรเพื่อประโยชน์ของตนเองอยู่บ้าง แต่ดวงคุณดีเห็นไหมคะ The Wheel of Fortune แล้วก็มีไพ่ Fortune จากพระแม่ลักษมีนะคะ ประทานโชคลาภความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวย ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ แล้วใครขอพรในเรื่องความรักมาแล้วค่ะ The Love นะคะ มีรักดีๆเข้ามาเป็นพรหมลิขิตนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบจังหวะมามีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน แล้วก็มีอะไรที่ต้อง ชัดเจน สำหรับความสัมพันธ์ นะคะ มีโอกาสมีรักดีๆ หรือมีโอกาสได้เลือก ให้เลือกคนที่เขาพร้อมพิสูจน์ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเรานะคะ แล้วก็เคียงข้างเราทุกอย่างจะลงตัวในเดือนนี้นะสำหรับใครที่มีเรื่องคาราคาซังหรือมีงานที่ยังจัดการไม่ได้ก็จะเคลียร์ได้ในเดือนนี้ค่ะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เราจะได้พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน และท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลก็สามารถติดต่อแอดไลน์กันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก หรือเรื่องราวที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ